สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyPunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องลองของซีรีส์ อี พี ที่สอง เปิดฉากมาที่หมอผีคนหนึ่งได้ทำพิธีบางอย่างเพื่อให้คนสองคนรักกัน แล้วก็ได้ยื่นของให้กับใครบางคนไป ตัดมาที่ลิลิน เธออ่านแชทกลุ่มของเชียร์ลีดเดอร์ทุกคนเมาท์มอยถึงแพรวาว่าตั้งแต่สอบเสร็จจนปิดเทอมก็ไม่เห็นใครเจอมันเลย แต่มันหายไปก็ดีแล้วคนแบบนี้อยู่ไปก็รกชมรม บางคนก็ว่าแปลกที่อยู่ๆแพรวาก็หายไป แถมปิดเฟซหนีไปอีกด้วย ลิลินอ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจ สักพักแดงก็เดินมาเห็นลิลินดูเครียดๆเลยถามว่าคิดเรื่องแพรวาอยู่ใช่ไหม ลิลินก็พยักหน้าเธอเป็นห่วงแพรวามาก ทางด้านของพวกเอย่านั่งคุยกันอยู่ในห้องชมรม สักพักสตาฟคนใหม่ก็เข้ามาเก็บของ ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ดีใจมากที่ได้คนปกติมาเป็นสตาฟแทนแพรวา ขณะที่กำลังซ้อมกันอยู่ พิงเอารูปในเพจนัดกับคินมาให้เอย่าดู ซึ่งทั้งคู่ก็เริ่มมีคนไลค์และคนติดตามมากขึ้น เบฟก็แซวว่าดังใหญ่แล้วนะพวกมึง คินก็บอกว่าช่วยไม่ได้ พวกกูมันน่ารักนี่หว่า เบฟก็เลยอวยพรให้ทั้งสองคนได้กันจริงๆ ขณะที่กำลังคุยกันอย่างสนุก แพรวาก็เดินเข้ามา ทุกคนเห็นก็ตกใจมากที่แพรวายังอยู่ แพรวาเตรียมน้ำอะไรให้พร้อม และหันมาถามกับทุกคนว่ามีใครอยากได้น้ำไหม ใครอยากได้อะไรบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราจัดการให้ เอย่าได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจและเดินหนีไป แพรวาไม่สนใจ เธอเดินมานั่งที่เก้าอี้พร้อมกับฉีดน้ำหอมด้วย จากนั้นอาจารย์พัดก็มาคัดค้านที่ยังให้แพรวาอยู่ในชมรมนี้ จัดตินหัวหน้าชมรมบอกว่าเธอไม่เห็นเหตุผลที่แพรวาจะต้องออกเลย ถ้าแพรวาออกเบฟก็ต้องออกด้วย พอเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ผิดกันทั้งคู่ ซึ่งเบฟก็เป็นคนสำคัญที่จะทำให้ทีมของพวกเราชนะได้ แต่อพัดตัดสินใจแล้วว่าจะให้เบฟอยู่ต่อ ส่วนแพรวาทำผิดซ้ำสอง เพราะก่อนหน้านี้หายไปโดยไม่แจ้งอะไรมาเลย ทำให้แพรวาต้องออกจากชมรมไประหว่างที่แพรวากำลังเก็บของ ลิลินเดินเข้ามาถามเธอด้วยความเป็นห่วง เรื่องที่แพรวาโดนพวกเอย่าเล่นงานวันนั้น แพรวาหันมาบอกด้วยสีหน้าเศร้าๆว่า แค่นี้ไม่ถึงตายหรอก ก่อนที่เธอจะเดินไป ลิลินได้บอกกับแพรวาว่าให้ระวังตัวด้วยนะ แพรวาก็หันมายิ้มให้และเดินจากไป ตัดมาที่พวกลีดนั่งคุยกันถึงเรื่องแพรวา ว่าถ้าเกิดอาจารย์พัดยังให้แพรวาอยู่ กูนี่ไม่อยากจะมาซ้อมต่อเลย คินเลยถามเอย่าว่ามึงจะไปหงุดหงิดทำไมวะ ยิ่งมึงทำแบบนั้น แพรวาก็ยิ่งได้ใจนะเว้ย มึงอยู่เฉยๆไว้ดีกว่า นัดก็บอกว่ากูแปลกใจมากนะเว้ย ที่มันกลับมาคราวเนี้ย มันดูนิ่งเงียบแปลกๆ ทุกคนได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ตกดึกขณะที่เอย่านอนอยู่ จู่ๆเธอก็เห็นแพรวาโผล่มาอยู่ตรงหน้าของเธอและถามว่ามึงใช่ไหมที่เป็นคนทำของใส่กูเอย่าบอกว่าพูดอะไรของมึงกูไม่ได้ทำของใส่มึงเอย่าพยายามดิ้นสุดแรงแต่ก็ไม่หลุดจู่ๆแพรวาก็เกิดอาการเจ็บปวดและบอกว่ากูจะจัดการมึงแล้วน้ำแดงก็กระเด็นออกมาเลอะหน้าของเอย่าเต็มไปหมดสุดท้ายเอย่าก็กรีดร้องและสะดุ้งตื่นขึ้นมาเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาสัมภาษณ์คินนัทว่ากระแสคู่จิ้นของพวกเขาเกิดขึ้นได้ยังไงนัทก็บอกว่าน่าจะมีคนเอารูปคู่ของพวกเราไปลงโซเชียลละมั้งครับและคนก็เริ่มจับคู่พวกเราจากนั้นก็ได้ทำนู่นทำนี่ด้วยกันเยอะขึ้นซึ่งส่วนตัวพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วด้วยคนสัมภาษณ์ก็บอกว่ามีคนบอกว่าช่วงหลังๆมานี้เห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยทำให้แฟนคลับเชียร์อยากจะให้เป็นแฟนกันจริงๆนัทคินก็ยิ้มหัวเราะและบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆคนสัมภาษณ์ถามนัทกับคินต่อว่าในปีนี้ใครจะได้เป็นเซนเตอร์ของทีมผิงที่ยืนรออยู่ก็อมยิ้มจู่ๆแพรวาก็เดินผ่านมาและบอกว่าใครๆก็อยากจะเป็นเซนเตอร์แบบนี้คงต้องแข่งกันน่าดูเลยว่าไหมผิงผิงได้ยินแบบนั้นก็รีบเดินหนีไปตัดมาที่พวกลีดขณะที่กำลังจะไปซ้อมจู่ๆกินก็เหมือนจะไม่สบายขึ้นมานัดก็เลยรีบพาไปที่ห้องพยาบาลทำให้เบฟแอบคิดนิดๆว่าทำไมช่วงนี้พวกมันดูห่วงใยกันแปลกๆผิงก็บอกว่ามันคงสร้างกระแสแหละแต่บางทีก็เหมือนจริงจนกูขนลุกเบฟก็บอกว่ากูเข้าใจว่ามันจะสร้างกระแสแต่น้องไข่มุกไม่ได้อยู่แถวนี้มันจะสร้างภาพไปทำไมตัดมาที่ห้องพยาบาลคินบอกให้นัดกลับไปซ้อมต่อเถอะกูอยู่คนเดียวได้แต่นัดไม่ยอมเขาบอกว่าไม่เป็นไรกูแค่อยากดูมึงว่าจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวมึงหลับแล้วกูค่อยไปขณะที่คินทำน้ำหกใส่กางเกงของนัดเขาก็รีบเอาผ้ามาเช็ดให้แต่จู่ๆนัดก็จับมือคินทำให้ทั้งสองคนจ้องตากันแปลกๆจากนั้นนัดก็เข้าไปจุบคินและในตอนนั้นไข่มุกก็ปีนขึ้นมาแอบดูเพื่อถ่ายรูปของทั้งสองคนเอาไว้เมื่อกลับมาที่ห้องไข่มุกก็เอารูปไปโพสต์ลงเพจหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากจากนั้นไข่มุกก็หยิบตุ๊กตานัดคินขึ้นมาซึ่งข้างในตุ๊กตานั้นไข่มุกได้ทำของบางอย่างใส่เอาไว้และจะเห็นได้ว่าในตอนเริ่มเรื่องคนที่ไปทำของก็คือไข่มุกนั่นเองเธออยากทำให้ทุกคนจิ้นมากกว่านี้และทำให้เพจของเธอมียอดไลค์และคนติดตามจำนวนมากพอรูมเมทของไข่มุกมาเธอก็เล่าเรื่องของนัดคินให้ฟังว่าทั้งสองคนจูบกันด้วยเธอเสียดายมากที่ถ่ายไม่ทันตอนจูบกันเพื่อนสงสัยก็เลยถามว่าแล้วมึงไปถ่ายมาได้ยังไงไข่มุกก็บอกว่าเดินผ่านไปพอดีก็เลยถ่ายเอาไว้เพื่อนก็เลยเตือนไข่มุกว่าทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะไม่ให้ความส่วนตัวกับพวกเขาเลยไข่มุกก็ไม่สนใจเพราะมันคือความสุขและทุกคนก็ชอบที่เธอทำแบบนี้เพื่อนไข่มุกก็มานั่งคิดว่าทั้งสองคนไม่น่าจะจุบกันได้เพราะก็ดูแมนๆกันทั้งคู่และแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้มาตัวติดกันขนาดนี้ด้วยหลงกันอย่างกับคนโดนของไข่มุกก็หันมาบอกว่าของเขิงอะไรกันเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาเล่นกันแล้วคนเขารักกันจริงมากกว่า ตัดมาที่คินพยายามติดต่อนัดอยู่ข้างล่างคอนโดแต่นัดก็ไม่ตอบอะไรกลับมาคินก็เลยนอนรออยู่บนรถแต่จู่ๆก็มีเหมือนควันสีดำๆลอยออกมาจากตัวของคินซึ่งนัดในตอนนี้ก็ได้อยู่กับน้องแคทในห้องสองต่อสองและกำลังจะเล่นจ้ำจี้กันสักพักควันสีดำก็ลอยเข้ามาที่ตัวของนัดทำให้นัดมีอาการแปลกๆรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำและไล่ให้น้องแคทกลับบ้านไปก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นไข่มุกมาวางอุปกรณ์ถ่ายภาพไว้ที่ห้องชมรมและก็เดินออกไปซึ่งในตอนนั้นแพรวาก็ได้ยืนหลบอยู่ในมุมมืดแพรวาเดินออกมาเปิดกระเป๋าไข่มุกดูและเห็นว่ามีตุ๊กตานัดคินที่ใส่อะไรบางอย่างเอาไว้อยู่สักพักไข่มุกก็เปิดประตูเข้ามาและเห็นว่าแพรวากำลังดูรูปในกล้องของเธออยู่เธอเลยรีบเข้าไปแย่งมาไข่มุกก็ทำหน้าเจือนๆบอกว่าพี่ไม่รู้หรอว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้ามาแพรวาก็ยิ้มแปลกๆและบอกว่าพอดีพี่เข้ามาเก็บของน่ะเก็บเสร็จเดี๋ยวก็จะไปแล้วไข่มุกเห็นแบบนั้นก็รีบเดินออกมาจากห้องด้วยความกลัวตัดมาที่นัดเดินมาเจอคินที่กำลังเก็บของอยู่คินก็บอกกับนัดว่ามึงจะอยู่กับน้องแคทตอนไหนจะทำอะไรกันก็ไม่มีใครว่ามึงหรอกแต่มึงควรจะเปิดมือถือเอาไว้เผื่อใครมีธุระด่วนจะได้ติดต่อมึงได้นัดก็เดินมาจับมือคินและถามว่ามึงเป็นอะไรวะโกรธกูเรื่องอะไรคินก็บอกว่าเปล่าแต่นัดไม่เชื่อบอกว่ามึงโกรธกูเรื่องที่กูอยู่กับน้องแคทแล้วไม่ได้รับโทรศัพท์มึงใช่ไหมคินก็บอกว่ากูจะไปโกรธมึงทำไมมึงจะทำอะไรกับใครก็เรื่องของมึงปะไม่เกี่ยวกับกูทั้งสองมองตากันอยู่สักพักแล้วภาพก็ตัดมาที่ไข่มุกเธอเปิดกระเป๋าดูแล้วก็ไม่เจอกับตุ๊กตานัดคินไข่มุกเลยกลับไปตามหาตุ๊กตาที่ห้องชมรมและก็ได้เห็นว่านัดกับคินกำลังออกกำลังกายด้วยกันอย่างหนักไข่มุกแอบดูอยู่สักพักจู่ๆตุ๊กตาของเธอก็ตกลงมาไข่มุกช็อกกับเหตุการณ์นี้มากเธอตัดสินใจกลับไปหาหมอผีที่ทำของให้เธอเพราะตอนนี้เรื่องมันเกินเลยไปใหญ่แล้วเธอแค่อยากทำให้พวกเขารักกันแบบขำๆหมอผีสงสัยมากว่าเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเขาเปิดตุ๊กตาดูและพบว่ามีใครบางคนพยายามเล่นของซ้ำเข้าไปหมอผีถามกับไข่มุกว่ามีใครได้มายุ่งกับตุ๊กตาหรือเปล่าไข่มุกนึกขึ้นมาได้ว่าในตอนนั้นแพรวาเป็นคนที่มายุ่งกับของของเธอคนเดียวก่อนที่จะเกิดเรื่องหมอผีบอกว่าฉันจะแก้ให้เท่าที่ทำได้แล้วกันวันต่อมาเรื่องของนัดกับคินก็ดังไปทั่วโซเชียลออพัดเรียกทั้งสองคนเข้าไปคุยมินผู้ช่วยจัสตินก็ถามว่าข่าวลือนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านัดก็บอกว่าพวกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันอธิบายไม่ถูกมันเหมือนความฝันแต่มันก็เหมือนความจริงคินก็บอกว่าพวกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเหมือนกับพวกผมเมามากทั้งๆที่วันนั้นพวกผมก็ไม่ได้ดื่มกันเลยจัสตินก็หาว่าทั้งสองคนแต่งเรื่องนัดก็เลยบอกว่าพี่ก็รู้ว่าพวกผมเป็นผู้ชายทั้งคู่จัสตินโมโหมากบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วพวกมึงแอบไปเล่นกันในห้องชมรมทำไมอาจารย์พัดก็ได้บอกกับทั้งสองคนว่าแสดงว่าทั้งหมดที่เขาลือกันมามันคือเรื่องจริงและตัดสิทธิ์ไม่ให้ทั้งสองคนเป็นซิสเตอร์ของทีมจู่ๆมีเบอร์ปริศนาส่งข้อความมาหาคินว่าโดนไปขนาดนี้จุกๆไหมล่ะแม่คินก็เลยโทรกลับไปถามว่ามึงเป็นใครวะปลายสายก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจทำให้คินรู้ว่านั่นคือเสียงของแพรวา จู่ๆคินก็เกิดอาการแปลกๆจนล้มลงไปนอนกับพื้นตัดมาที่แพรวาอยู่ในตึกร้างเธอได้จัดการพวกทีมกู้ภัยที่มาทำเธอวันก่อนและได้เอาผมของแต่ละคนไปจากนั้นแพรวาก็กลับมาที่บ้านของเธอและนำผมที่ได้มามาทำพิธีบางอย่างกับตุ๊กตาตัดกลับมาที่คินนอนอยู่ที่ห้องพยาบาลจู่ๆแพรวาก็ส่งรูปทีมกู้ภัยมาให้คินดูซึ่งในวันที่เกิดเรื่องคินเป็นคนโทรไปบอกกับพวกทีมกู้ภัยให้มาจัดการแพรวาสักพักคินก็เกิดอาการปวดท้องอย่างหนักเขาร้องขอให้หมอช่วยเขาแต่พอมองดูดีๆกลับเป็นพวกทีมกู้ภัยคินพยายามดิ้นและวิ่งหนีไปบนดาดฟ้าเขาเห็นภาพหลอนเป็นพวกทีมกู้ภัยพวกหมอกับพยาบาลก็พยายามบอกให้คินใจเย็นๆแต่คินไม่อยากรับรู้อะไรแล้วเขาเลยตัดสินใจกระโดดลงไปเพื่อนๆที่กำลังจะขึ้นมาเยี่ยมคินพอเห็นว่าคินตกลงมาก็รีบวิ่งเข้ามาดูและเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแดนก็มองไปรอบๆและเห็นแพรวากำลังยืนมองพวกเขาอยู่แล้วหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนที่สองนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย